ละครับผม เอาละครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมดิวทีวีนะครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิวรีวิวแมปห้าปุ่มนะครับ ผมก็ต้อง รอให้เพื่อนผมเข้ามาก่อนนะครับ มันไม่เข้าแล้วครับบักหานั่น มันก็ต้อง ทำการกดเข้าไปเลย เอออะไรเนี่ย กด ห้ามโกงถ้าไม่จำเป็นเล่นได้หนึ่งถึงสองคน อีกอี อีกาชนะ ชนะครับ ฆาตกรใช้ได้ ขอให้สนุกติดตามด้วย ช่องไม่รู้ ถ้าคิด ว่าง่าย เออ ไม่รู้ครับ ก็ ไปเริ่มกันเลย เฮียฮีเชียชี กดหรือไม่ กดเลย กดเลย กดหรือไม่ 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 เออมาถึงกับด่านแรกครับ ไอ้ผมก็ ผมก็ ก็ก็ ก็มาต่อกันเลยนะครับ เมื่อกี้ ก็มีคนมาถาม เฮ้ยแหลก กระตุก กระตุกเออนี่มัน นี่มันอะไรนะด้านล่าง อะไรเนี่ยปัก ไปเลยนะ นี่มาแล้ว ด่านที่สองครับด่านนี้ก็มีหกด่านนะอือหือ ฝนตกนี่ก็มันก็แหลกเกินไปนะ เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เล่นคนละเซิร์ฟกันไม่ใช่แน่ โอ้นั่นไงถ้าจะเกิดได้เฮีย กูจะเกิดได้เนี่ย ปัก เฮีย ใครจะกดได้ สัตว์ ขึ้นมาด้านบนนี้ก็ เอ้ยเฮีย เฮียเฮีย นั่นได้แล้วครับ ปุ่มลงเลย เฮีย ตอนคลิปแป๊บนึงครับ ผ่านแล้วครับด่านนี้ก็มี ปุ่มหลายอัน ก็มาต่อกัน เลยนะฮะ ไม่รู้ว่าอันไหนนะ กดที่ กดทีละแถวก็แล้วกันผมก็ไม่ค่อยถนัด เอออันที่เป็น กากบาท เท่าไหร่นะครับ แถมกระตุกด้วย ขออภัยที่ไม่ลงคลิปนานนะครับ นะ ผมก็จะตัดคลิปตอนที่ผมหาเจอ นั่นไงครับ สับสน งง สับ ไม่รู้ ว่าพิมพ์ว่าเช่นอะไรฝนตกมันก็ตก เกือบฝนตก ฝนจะตกถึงไหนกันเนี่ย เมื่อกี้ผมก็ได้ ปรับเป็นเกมโหมดหนึ่งนะครับเพราะว่าผมก็จะทำให้ฝน หยุดตกนะครับ มันถึงจะไม่แหลก ก็จะแหลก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  เพื่อนผมขอให้เล่นนะผมต้องเล่นตามที่มันขอนะครับ เปิดไว้ทำไมวะ ปิดก่อน เจอแล้วครับ เจอแล้วฮะเจอแล้วฮะ ไปกันเลย กดเลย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  กดปุ่มไม่ได้ ด่านสุดท้ายท้ายสุดนะครับด่านสุดท้ายท้ายสุด เหี้ยแต่ชิบหาย และก็ต้องทนนะครับเพราะว่าเพื่อนผมมันขอมาผมก็ต้อง ไม่ทำร้ายจิตใจเพื่อนผม ด่านสุดท้ายท้ายสุด เฮ้ย อู้มันเยอะเกินไป เยอะเกินไปไหมเนี่ยเราไม่กูแหลกขึ้นกว่าเดิม เห็นแล้วกดแม่ง เฮ้ยมึงเข้ามาหาพ่อมึงเหรอ เข้ามา หาเหี้ยอะไร ยินดีด้วยคุณผ่านแล้ว นี่ครับเดี๋ยวอ่านป้ายก่อนติดตามช่องผมด้วย หนึ่งทับอะไรเนี่ย จีจี ไปละอะไรเนี่ย หมดเลยเหรอ เออ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับตะไคร้ ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในคลิป ต่อต่อไปเลยนะครับผม ส่วนลิ้งแมปนี้ก็ อยู่ใต้ล่างคลิปเช่นเคยนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บ